สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่าง เช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม
Chegou a hora, solta o som.
Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลย ก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดกระเป๋าครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกัน ด้วยนะครับทั้งหมด
Chegou a hora,
สามโค้ดนะครับผมถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับ
solta o som.
ผม
Chegou a hora,
อ่านะครับ กดไลค์กันเลยถ้าน้องกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร
solta o som.
หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกนะครับผมนี่เลยนะฮะเป็นในส่วนของแพ็กเกจอันนี้เลยนะฮะนี่เลยนะครับผมของตัวละครอาโลกนั่นเองนะครับก็ราคา
Tá sentindo a
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับต่อหนึ่งแพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยได้ทั้งชุดนะฮะแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็พี่มีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มานะครับพี่มการจะส่งมาให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่เป็นแบบใหม่นะฮะหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะฮะได้หมดเลยเนาะนะฮะโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะฮะที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้เองนะครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นบัตรเป็นชื่อฮะหรือว่าท่าทางนะครับหรือว่าเป็นในสองชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็พี่มีกติกานะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook และ ยู ไอ ดี ของตัวเองไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะสำหรับกติกาสี่ข้อเท่านั้นเองนะครับโอเคนะถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยเนาะนะเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันว่าโค้ดมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเริ่มมาที่สองของ skin ปืนนะฮะ skin ปืนเป็นในสอง เอ เค นั่นเองนะครับเป็นในสอง เอ เค The Flaming Dragon นะฮะอันนี้เลยนะครับอ่าก็เป็นพวกปืนนี้เลยนะที่พี่ใส่อยู่นะก็มีในสองเป็นสกาชมพูนะครับนี่เลยนะก็เป็นในสองสกาชมพูแล้วก็พวกอ่านี่เลยนะครับพวกเป็นในส่วนของอ่า ยู เอ็ม พี นะฮะหรือว่าเป็นในส่วนของอ่า เอ็ม พี สี่สิบ นะฮะก็มีหมดเลยนะครับผมอันนี้นะฮะเหมือนลูกซองก็มีนะลูกซองเป็นในสองซองไฟซองหิมะประมาณนี้นะครับก็อันนี้ไปเปิดรุ่นกันเอาเองนะครับว่าจะได้อะไรกันดีๆกันบ้างนะครับอ่าโอเคนะฮะอยากได้คำบอกไหนคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะนะครับแล้วก็นะครับอ่าเริ่มมาที่ในส่วนของท่าทางดีกว่านะครับคอลเลคชันท่าทางเป็นในส่วนของท่าทางนี่เลยนะครับ baby shark จูจูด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 ู baby shark จูจูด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 ู baby shark มา <laughs> โอเคนะครับก็เป็นท่าทาง baby shark นี้เลยนะครับแล้วก็กระเป๋ากระเป๋านะครับเป็นในส่วนของกระเป๋าใบนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของกระเป๋าพี่หลามนะครับนี่ไหนเอ่ยเอากระเป๋าพี่หลามหาย นี่เลยฮะเป็นกระเป๋าพี่หลามนี่นะฮะอ่าแล้วก็มีสองของกระเป๋าแพนด้านั่นเองนะครับนี่นะสองใบนะครับผมทุกคนครับโอเคนะถ้าอยากได้โค้ดกัน ก็
Chegou a hora,
อย่าลืมนะดู คลิปนี้ให้จบนะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันก่อนจะมาแจกโค้ดกันเนาะครับอ่าอัปเดตครั้งแรกเลยนะของเกมนะในวันนี้ก็เป็นในส่วนของการเติมเพชรแล้วก็มีในส่วนของการลุ้นเพชรนั่นเองครับนี่นะลุ้นรับเปอร์เซ็นต์ของเพชรนั่นเองนี่
solta o som.
อ่าเดี๋ยวเรามาวัดดวงกันว่าเราจะได้กี่เพชร แปดสิบเย้แค่นะฮะ วิได้โบนัส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ก็บวกไปครับ ห้าพันหกร้อย โหบวก สี่พัน อื้อหือ หมื่นเพชรอ่ะเติม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ได้หมื่นเพชรนะครับตรงนี้เลยเนาะนะครับสามครั้งนะสามครั้งสามารถเติมได้สามครั้งนะหนึ่งโอ้โหก็เอาง่ายคือก๊อตอ่ะเออนะครับก็เติมครั้งนึงก็ก๊อตอ่ะนะครับบอกเลยซื้อได้ยับยับนะฮะแล้วก็มีส่วนของ The อ่า Endless Endless เหรอ The Endless นะครับนี่เลยนะฮะก็เป็นชุดใหม่นะฮะนี่เลยนะฮะข้างๆนะแล้วก็มีส่วนของนี่เลยไอวอลใหม่นะครับนี่ที่ต้องเติมเก้าสิบเก้าเพชรนะนี่เลยนะครับเป็นไอวอลอ่า The Boya Day นะครับนี่เลยนะ Boya Day นะครับให้รู้กันไปเลยว่าใครจะเหนือรอดเป็นคนสุดท้ายนะครับนี่นะโคตรเฟี้ยวนะฮะแล้วก็มีสองกิจกรรมตรงนี้เลยเนาะนะครับเป็นกิจกรรม Booyah นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่น Booyah โกหน่อยละกันนะครับ ไป เริ่มอึ๊บเอา พี่อยู่นี่ อาชิบ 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 ชิบ อาชิบ เดี๋ยวเดินสองครั้งอาชิบเรียบร้อยครับผม โอ้โหได้สิบอัน เฮ้ยนี่ นี่ นี่ นี่นี่ฮึบไปยาวไปคนชึบ ได้สิบเอ็ดครับผมรอบนี้ฮะช่างมั่นนะครับแล้วก็นะครับอ่าเดี๋ยวเราสุ่มชุดใหม่กันดีกว่านะครับว่าจะเฟี้ยวจะเฟี้ยวเงาะอะไรยังไงหรือเปล่านะครับนี่ก็มีชุดหัวอ่าหัวน้ำเงินหัวด้วยนะครับเป็นชุดบลูเมริเนตนะฮะแล้วก็มีครบเซตเลยเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับนี่ บอกเลย อันนี้ บลูเมริเนตฮึบอ่ะ อ้าวได้อะไรเนี่ย อัลโลกนะครับอ่าโอเคเปลี่ยนโชคชะตาดีกว่านะครับ เป็นชุดอ่าของผู้หญิงนะของมาริโอเนตผู้หญิงนะแล้วก็นี่กระเป๋า ท่าทาง อ่าแคโรลีนนะฮะชาบัดคอแคโรลีน บูมาริโอเนตพี่ได้ข่าวว่ามันได้ยากมากนะชุดเนี้ยนะครับเฮ้ยชุดแวน พี่บอกเลยว่าได้ยากจริงนะสำหรับอ่าชุด The I The End Red อะไรอย่างนี่แหละนะฮะเออนะครับก็มันได้ยากนะ เฮ้ยได้แอร์บอร์ดว่ะทุกคน แล้วก็เก้าหู เกลือแล้วฮะโหสี่ร้อยเก้าเก้า เอาไหมอ่ะไปเปลี่ยนชื่อไปสี่ร้อยเก้าเก้าช่างมันนะฮะ เดี๋ยวเราซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อไปนะครับ เปลี่ยนไปฮะ เปลี่ยนไป เฮ้ยได้แล้วนะครับนี่นะชุดมาแล้วฮะโอ้โห เฟี้ยวไปเฟี้ยวเฟี้ยวไปเฮ้ยโอ้โหได้ท่าทางนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับชุดมาแล้วฮะอ่าเป็นชุด The Endless นั่นเองนะครับนี่นะฮะอ่ะขอเปลี่ยนชุดตายอีกครั้งหนึ่งดิ อืมได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะฮะได้ของเกลือๆครับทุกคนครับนี่เลยนะได้ของเกลือจริงเกลือจริงเกลือจริง ไม่แนะนำให้มาสุ่ม <laughs> นะฮะแต่ก็สุ่มได้นะนี้คือต้องเพชรเหลือจริงเพราะมันออกยากนะออกยากมากสำหรับชุดอ่านี่เลยนะ Endless นะครับนี่นะฮะออกยากมากนะครับก็เดี๋ยวเราเปิดชุดกันนะฮะชุดอ่าอีกแล้วนะครับอีกแล้วนะครับอ่าชุดมันจะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายของเรานะงั้นพี่ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่าโอเคทุกคนนะครับนี่เลยนะฮะชุดก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับผมกดเข้าไปนี่นะครับได้มาแล้วนะครับสำหรับอ่า three door room นั่นเองนะครับประตูโชคชะตานะครับบทพิพากษามัจจุราชเดี๋ยวเคชื่อกิจกรรมอย่างเฟี้ยวฮะโอเคนี่นะเดี๋ยวเราไป ดูชุดกันนะครับนี่บอกเลยเฟี้ยวจัดนะชุดเท่ชุดเท่นะครับแต่ว่าไม่รู้จะโดนตาโดนใจหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดชุดกันดีกว่านะขอรับของตรงนี้ทั้งหมดก่อนนี่นะฮะเรียบร้อยรับทั้งหมดแล้วอ้าวอะไรเนี่ยอ้าวเรียบร้อยเผลอไปรับขั้นสิทธิ์เฉยเลยนะครับโอเคนะช่างมารับไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดชุดกันดีกว่านะครับนี่นะครับอ่าเป็นชุด The Endless นั่นเองนะครับนี่โอ้โหบอกเลยหัวมันเท่มากอาเชิบนี้นะฮะเดี๋ยวเราใส่เต็มชุดกันดูดีกว่านี่โอ้โห เฮ้ยเฟี้ยวนะ
Chegou a hora,
เฟี้ยวนะบอกก่อน นี่
solta o som.
โคตรเฟี้ยวนะเฟี้ยวจัดประหลัดบอกเลยนะครับผมทุกคนครับอ่าโอเคแล้วก็อ่าขอดูของที่เราได้มาเมื่อกี้ก่อนไม่ค่อยได้อะไรมาเยอะนะฮะโอเคช่างมันนะได้ของมาน้อยนิดนะฮะนิดเดียวนะได้น้อยมากน้อยนิดนิดนะฮะ <laughs> โอเคไปสุ่มอันนี้กันเล่นสักครั้งเอ้ยลูกแก้วสองลูก อาเชิบเอ้ย ได้อะไรอ่ะ อ๋อได้พิมพ์เขียวนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอนี้สักครั้งก็แล้วกันนะ อาชิบอาชิบ อาชิบ อาชิบ อาชิบเรียบร้อยครับผมอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุก คนนะครับผมจุ๊บจุ๊บบ๊าย
Chegou a hora,
บาย
solta o som.
ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บหล่อเท่กันเลยทีเดียวเชียว